สิบสองลิตร อ๋อมือขวาเดินหน้า หน้า ครับ เปิดน้ำ เออเดินหน้า
สูงสุดอะ
ถูกครับ
ได้กี่ไร่พี่
สูงสุดประสิทธิภาพการทำงานที่เราไปหาลูกค้าเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยห้าสิบไร่ต่อวัน
ครับ ต่อวัน สวัสดีนะครับผม ฮะก็วันนี้อยู่กับ
อาจารย์ไปครับ
โดรนนะครับ ที ยี่สิบ พี นะครับ เปิดตัวแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้หว่านข้าวหว่านปุ๋ยได้นะครับฉีดยา ถังจุยี่สิบ
ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรนะครับผมนี่ ก็ ผมชอบตรงที่ว่ามันมีระบบ ผ่อนนะครับชำระด้วยนะครับ ตัว ที ยี่สิบ พี นี่นะครับผม อ่านี่นะครับ อันนี้ก็อยู่กับพี่ทางทีมงานคูโบต้านะครับ
ครับ
ถ้าพี่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราผมเนี่ยขับไม่เป็นเลย ต้องทำไงพี่
ไม่เป็นไรครับเมื่อพี่ซื้อซื้อโดยคูโบต้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปสอนให้ฟรีเลยที่บ้านสามวัน
แบบ อ่าครับ สามวัน
ใช่พร้อมออกทะเบียนครอบครองแล้วก็ใบขับขี่ให้ด้วย
แบบ อ๋อคือคือคือแบบว่าออกไอ
ดำเนินการให้ ขึ้นขึ้นทะเบียนครอบครองให้ใช่ครับ
ขึ้นทะเบียน อ่าขึ้นทะเบียนด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ มีประกันไหมพี่ตัวนี้
มีประกันอุบัติเหตุให้ฟรีสองปี
ปีสองปี
อ่าใช่ครับตอนนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้แล้วว่าจะ
อ๋อ
ทำประกันหนึ่งปีหรือว่าสองปี
อื
ถ้าถามผมผมแนะนำสองปีดีกว่า
ม สองปี
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัย
นี่นะครับพี่ ครับ
ครับ
แล้วก็ทางทางคูโบต้าเขามีอะไรอีกนะพี่งานบริการใช่ไหม
ก็ตอนนี้เราก็มีเรื่องงานบริการครับก็ถ้าถ้าเกิดอ่าบริการหลังการขายครับถ้าเกิดซื้อโดรนกับคูโบต้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปตรวจเช็คให้ฟรีถึงบ้านเลยสองปีสี่ครั้ง
ครับหลังการขาย อืม สองปีสี่ครั้ง
ใช่ครับ
แล้วอะไรพี่อะไร
อะไรตอนนี้เราก็ถือว่าเราพร้อมแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดโดรนมีปัญหานะครับ
อืม ครับ
ก็สามารถเรามีเบอร์สายด่วนอยู่นะครับก็โทรเบอร์หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด
หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดนะครับผมตามนี้
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวตัวนี้ก็เดี๋ยวจะให้พี่เขาทดลองนะครับ
ได้เลยเดี๋ยวผมให้
บินให้ดูเดี๋ยวผมก็จะลองขับด้วยนะครับตัวตัวนี้ว่ามันยากง่ายปานไหนนะพี่เขาก็ สอนให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดลองดูนะครับผม
นี่ครับเดี๋ยวเราเอา
อือหือ คาดไปถึง
เข็มขัดสั้น
โอ้โหอวบอ้วนมากตัว เดี๋ยวผมจะลองนะครับตัวนี้
<laughs> ลองใช่ไหม
เอาจ้ะผมขับไม่เป็นเลยนะ
อ่า
จ้ะ ไม่เป็นแล้วก็ไม่เป็นอะไรเลยแหละ
เอาหมวกออกได้ไหม
ได้
เออเอาออกไปโหลดเดี๋ยวเขาจะแบบไปเอตัวปลอม
เดินหน้าเลย
ยังไงพี่
อ่าสตาร์ทเป็นรูปตัว
ตัววี
อ่าครับ พอติดก็ปล่อยออกครับ มือซ้ายดันขึ้น
มือซ้ายนะครับ
ครับ อ๋อ มือขวาเดินหน้า
หน้า
ครับ
โว้
ถ้าตกใจแล้วหยุดเลย
เฮ้ย ปุ๊บหยุด
ครับ
ไม่หยุดแล้วใช่ไหมพี่
ถ้า อ่าหยุดแล้วครับ
สุดยอด เดี๋ยวผมขอลองฉีดฉีดฉีด ลงลงต่ำไหมพี่ลงต่ำหน่อยได้ไหม
อ่าลงต่ำหน่อยครับ
แล้วฉีดตัวไหนพี่
นิ้วชี้จุดสีส้ม
ฉีดสีส้มปั๊บ
อ่า
กดทีเดียวใช่ไหมพี่
ครับ
ปั๊บ
อ่าครับเดินหน้าครับ
อู้
เฮ้ย
อ่า ทุกอย่างอยู่ที่มือเราครับ
โอ้
น้ำหมด
น้ำหมด
น้ำหมดนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาลงจอดอ่าเดี๋ยวจอดครับเดี๋ยวเติมน้ำอ่าถอยหลังครับ
ลงจอถอยหลังไหมพี่
มือขวาโยกเข้าหาตัว พอครับ
โอ
มือ้ซ้ายโยกลง พอขาแตะพื้นก็เอากดค้างไว้ครับ ลงค้างไว้ ลงค้างไว้ อ่าครับ เดี๋ยวผมเติมน้ำให้
ต้องบอกว่าง่ายมากนะครับผม สำหรับคนที่ไม่เป็นนะครับก็ไม่ยากอะไรนะครับคล้ายๆกับเล่นเกมกดนะครับผม
เราจะเติมน้ำ
อ่าเดี๋ยวนี้ไปเติมน้ำก่อนนะอันนี้เป็นการสาธิตนะครับผม การวิธีการขับโดรนนะครับ รับประกันไหมพี่รับประกันแบบตลอดอายุอะไรอะไรเงี้ยไหม
เออตัวสินค้าเรารับประกันให้หนึ่งปี
หนึ่งปีหนึ่งปีนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีบริการนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเงินสดนะครับผมก็เขามีบริการผ่อนให้นะครับแล้วแต่จะเลือกแบบไหนก็มีบริการให้นะครับติดต่อที่ศูนย์บริการใกล้บ้านท่านนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับผม แล้วก็สำหรับ ที ยี่สิบ นะครับ P ตัวนี้นะครับ อ่า บินทำงานได้เร็วสูงสุดถึง สิบ เมตร ต่อวินาทีนะครับผม อ่าใบพัดสี่ใบนะครับรัศมีการพ่นวงกว้างสูงสุดเจ็ดเมตรนะครับนี่สุดยอดไปเลย อาจจะขอสอบถามพี่หน่อยนะครับพี่ไอ
คราวนี้ผมสนใจแล้ว
สูงสุดอะ
ครับ
ได้กี่ไร่พี่
สูงสุดประสิทธิภาพการทำงานที่เราไปหาลูกค้าเนี่ยจะอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ต่อวันสำหรับรุ่น
ต่อวัน โอ้
ที ยี่สิบ ปีครับ
ครับ แล้วก็แต่ละพื้นที่ก็จะฉีดราคาไม่เท่ากันนะครับ
ใช่ครับ
อ่าแต่ว่าปริมาณสูงสุดในการทำงานต่อไร่น่ะร้อยห้าสิบ
ใช่ร้อยห้าสิบ
นี่นะครับผมถ้าใครสนใจนะ
แต่ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการวางแผนในเรื่องของการบินเนาะถ้าเรา
อ่า
ไม่ได้ย้ายแปลงบ่อย สามารถรับงานได้พื้นที่ใหญ่ๆเนี่ย
อ่า
การทำงานต่อวันก็จะได้เยอะขึ้นแต่ถ้าเรามีการย้ายแปลงเยอะ
ใช่ครับ
อาจจะไม่ถึงร้อยห้าสิบไร่ก็จะเหลือน้อยลงมา
อย่างสมมติก็ พื้นที่แปลงใหญ่แปลงเล็กด้วยนะพี่เนาะนี่นะครับ
ใช่ครับ ครับ
อ่ามีมีแล้วเนี่ยพี่ย้ำอีกที
หนึ่ง บินไม่เป็นเราไปสอนให้ที่บ้านฟรีสามวัน หลังจากนั้นเราเรายังมีเรื่องการบริการหลังการขายคือตรวจเช็คให้ฟรีสองปีสี่ครั้ง
อ่าอันนี้อันนี้ตรวจบริการหลังการขายนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็อบรมสำหรับอุ่นใจกับบริการอบรมถ้าใครไม่ไม่เป็น
อ่าในเรื่องใช่ครับ เราอบรมให้สามวัน
พี่ อ่าแล้วก็
พร้อมกับออกใบครอบครองแล้วก็ใบขับขี่ให้ด้วย
ครับแล้วก็สำหรับใครที่ไม่มีเงินสดนะพี่เนาะอยากอยากผ่อน
ครับ ผ่อนได้ ใช่ครับ
ก็ผ่อนกับคูโบต้าลิสซิ่งได้นะครับผม
ได้เลยครับ
แล้วก็มีอีกสุดท้ายนะครับคูโบต้าเคโดนครับนี่นะครับเป็นเดี๋ยว
เขาเรียกว่าวางแผน
เป็นเป็นอะไรนะพี่
เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยในเรื่องของการวางแผนงาน
แอปแอปพลิเคชัน อ่า
นะครับ อันนี้พิเศษเฉพาะโดรนคูโบต้าเท่านั้น
นี่นะครับ เฉพาะพิเศษ
ครับ
แล้วก็อะไรเนี่ยหาง่ายนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าติดต่อถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด
สี่เจ็ดได้เลยครับ
นะครับผม ถ้าใครสนใจโดรนนะครับก็กรอกลิงก์ทางด้านล่างได้นะครับในคอมเมนต์ในใต้คลิปนะครับ ก็วันนี้ก็นี่นะครับ โดรน ที ยี่สิบ พี นะครับตัวกลางนะครับผมอ่าตามนี้นะครับผม